วันนี้เราก็จะมา ปลูกกระชายขาวกันนะคะ อันนี้ซื้อจาก รถกับข้าวหน้าบ้านนะคะ 20 บาท 20 บาท ตอนนั้นรู้สึกจะได้ประมาณ 2 ขีดนะคะ 2 ขีด ทำกับข้าวใส่ตู้เย็นไว้ได้ 1 อาทิตย์แล้ว นี่นะคะ ใส่ตู้เย็น ห่อใส่ถุงแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ ตอนเช้าจะเอามาต้มกินนะคะ กับน้ำมะนาวแล้วก็น้ำผึ้ง ป้องกันเชื้อโควิด ที่กำลังระบาดในตอนนี้นะจ๊ะ แต่ทีนี้เนี่ยเหง้าเขาตรงนี้นะคะ เนี่ยเหง้าเขาเนี่ย สามารถนำมาปลูกต่อได้ ดีกว่าที่เราจะทิ้งนะคะ แล้วช่วงนี้กระชายก็แพงขึ้นด้วยค่ะ ขาดตลาดแล้ว เราก็เลยเอามาปลูกไว้ดีกว่าเนาะ เผื่ออนาคตเราจะได้ไม่ต้องซื้อ นี่นะคะ เราจะแกะตรงนี้ออกนะคะ ปกติเราก็จะกินตรงนี้ค่ะ นี่เราจะแกะเอาเหง้าเขาตรงนี้นะคะ เพื่อไปปลูกต่อ 20 บาทก็ปลูกได้นะคะ ไม่ต้องซื้อแพง ไม่ต้องซื้อเยอะ เดี๋ยวเขาก็จะขยายเอง แตกหน่อแตกเหง้าออกมาเองนะคะ เดี๋ยวนี้เราจะแกะไปปั่นนะคะ ปั่นกับมะนาว ปกติเราจะต้มกินตอนเช้านะคะ กับน้ำร้อน อันนี้ไว้1อาทิตย์กว่าแล้วค่ะ เขาเริ่มจะแห้งแล้ว เดี๋ยวเราจะไปใส่เครื่องปั่นสดเลยนะคะ แล้วก็ ผสมน้ำผึ้งแล้วก็มะนาวใส่ขวดในตู้เย็นไว้ได้ประมาณ กินประมาณ 2-3 วันนะคะ 20 บาทนี่กินได้เป็นอาทิตย์ 2 อาทิตย์เลยนะคะ กระชายขาว เราก็จะฝังลงไปนะคะ เอาหน่อขึ้นนะคะฝัง เราดินใบก้ามปูกบเลย ใบก้ามปูกบเลยนะคะ หกนะจ้า โอ้ มีเปลือกหอยด้วย นี่ 1 อาทิตย์กว่าผ่านไป เริ่มแตกหน่อแดงๆออกมาแล้วนะคะนี่ แล้วก็นี่นะคะ แตกมาแล้ว แล้วก็ หน้ากำลังจะมีโผล่ออกมาอีกนี่ อันนี้ 15 วันผ่านไป นี่นะจ๊ะ แทงหน่อมาอีก1หน่อ รวมทั้งหมดได้4หน่อแล้วจ้า นี่ อันนี้ก็เริ่มโตนะคะ เริ่มมียอดเขียวๆ อีกหน่อยใบเขาก็จะโตมากกว่านี้ เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาดูกันจ้ะ อันนี้ 20 วันหลังจากที่เราลงเพาะนะคะ นี่ มีกำลังงอกมาอีกหน่อน้อยๆนี่นะคะ รวมทั้งหมดตอนนี้เราได้6หน่อแล้ว นี่เริ่มโตกันหมดแล้วนะจ๊ะ ใบยอดเขียว อันนี้เขาจะเอ็นมาหาแดดอยู่หน้าบ้านนะคะ นี่อันนี้ใบเขาเริ่มโตแล้ว ยอดเขานี่สามารถกินได้นะคะ นำไปลวกกินได้เหมือนยอดอ่อนของข่าเลยค่ะ อร่อย ใครยังไม่เคยลองกินลองกินซะนะจ๊ะ นี่ แต่ว่ายอดนี้เราจะยังไม่กินนะคะ เพราะว่าเราจะเลี้ยงเอาหน่อค่ะ ก็น่าจะ8เดือนนะคะ 8เดือนเขาถึงจะเป็นหัวให้อะค่ะ ส่วนหน่อเราก็เอาไว้ขยายได้เยอะๆ แตกกอเยอะๆ เราค่อยลองกินหน่อเขาเนาะ นี่นะคะ แค่ 20 บาท เราก็มีกระชายขาวไว้ปลูกกินเองได้ แค่ 20 บาทตามรถขายกับข้าวนะคะ คุณแม่บ้านพ่อบ้านทั้งหลายไม่ต้องลงทุนเยอะจ้า ซึ่งในยุคโควิด-19 นี้อะไรที่ประหยัดได้เราก็ต้องประหยัดนะจ๊ะ เพราะมีแววว่าเจ้าคุณโควิดนี้จะอยู่กับเราอีกนานเลยจ้า